สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว ช่องกับนโมรักโมจินะครับทุกคน ชื่อ YouTube ของผมนี่เองนะครับ ก็ชื่อมันจะคล้ายๆอย่างนั้นแหละครับทุกคน แล้ววันนี้เราก็จะพาไปที่ ที่มันเป็นที่มันแสนดีอะครับทุกคน วันนี้แล้วก็ เมื่อกี้เรากินข้าวเพิ่งอิ่มไปอะครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเจอน้องวัวนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูน้องวัวกัน ว้า น้องวัวเยอะเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรา ตอนนี้นะครับ น้องวัวก็กำลังทานข้าวอยู่นะครับ ตอนนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องวัวนะครับ วันนี้เรามาทำงานไกลมากนะครับ ดูดิ แต่งตัวมา เดี๋ยว ตรงนู้นน่ะ เออ น้องวัว น้องวัวตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้องวัว ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขอ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ โอเคไหมครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ